กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะอยากได้แนวทางฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะก็อย่าลืมแวะเข้ามาเอากันได้นะคะฟรีนะคะพี่ๆแม่ๆจ๋าวันนี้ให้ปู่มาเหยียบไว้ให้นะคะหลวงปู่ศิลานะคะนี่นะคะ ให้หลวงปู่มาเหยียบไว้วันนี้ต้องมาสุดซอยนะพี่น้องนะนะคะเพราะน้องสาวโซ่ศรัทธานะคะเพราะว่าน้องสาวโซ่ได้ไปรอบหนึ่งนะคะวันแรกที่เขาเข้ามานะคะน้องสาวโซ่ก็ได้เฉพาะกิจหรือเปล่าไม่แน่ใจโอ้พี่วีนะคะพี่วีเพราะว่ามาถึงน้องสาวโซ่ประมาณเที่ยงนะคะแล้วไปเปิดประมาณน้องสาวโซ่มีเวลาไปเปิดช่วงใกล้จะนอยพี่วีนะคะมันมีวันที่อะไรนี่แหละสักอย่างที่มาสองเก้านะคะจำไม่ได้แล้วก็เคยบอกพี่ๆอยู่นะคะใช่นะคะก็ได้ไปเนาะบูชาปู่มานะคะนี่สองเก้านะคะขนมไทยน้องสาวโซ่ก็ไม่ได้ตามนะคะคิดว่าไม่มาแล้วเพราะว่ามาพี่วีแล้วนะคะเสียดายนะปู่เขาอุตส่าห์ให้มานะคะตั้งแต่มาอยู่กับน้องสาวโซ่มีแต่ความโชคดีนะคะพี่น้องจริงๆนะคะตอนแรกนะคะที่น้องมาใหม่ๆนะน้องสาวโซ่ก็พูดนะคะในใจว่าถ้าอยากให้น้องสาวโซ่ศรัทธาเนาะขอให้วันเนี้ยเป็นวันดีของน้องสาวโซ่นะเออเพราะว่าวันแรกที่มานะแม่ให้มากลัวหายนะคะพี่น้องแพ็คอย่างดีเลยนะพี่น้องใส่หมอนนั่นดูติแหละลื้อออกมาดูพี่น้องหมอนเหลี่ยมนะหกหกเหลี่ยมนะแม่ทำเองนะคะก็ยัดเข้าไปข้างในนะน้องสาวโซ่ต้องเปิดตั้งสองข้างนะตอนนี้ก็ยังไม่ได้เย็บคืนนะคะพี่น้องสวยนะลายหมอนของแม่น้องสาวโซ่เนี่ย มาให้ลูกสาวนอนพิงนะคะ มากับปู่นะคะ หาไม่เจอตอนแรกนะคะคิดว่าหายนะพี่น้อง เรามารับชมแนวทางกันเนาะคิดว่าหายนะคะหาไม่เจอนะ ก็ถามแม่ว่าแม่วางไว้ตรงไหนแม่ก็บอกว่าที่มีเชือกยาวๆก็เปิดตรงเชือกยาวๆก็ไม่เจอนะคะ เออ พอบูชามาราคาก็ พอสมควรอยู่นะพี่น้องแรงอยู่นะสอง สองพันเก้านั่นแรงอยู่นะพี่น้องอืม ด้วยความที่ตัวเองชอบนะคะเพราะว่าฮิตอยู่นะคะ ก็เลยอ่ะแล้วเป็นเหรียญสุดท้ายด้วยนะพี่สะใภ้บอก ก็เลยโอเค นะคะ แล้วก็อ่าอะไรนะบูชาเบี้ยจนด้วยนะคะแต่อยู่กับแม่นะคะ ให้แม่ไปนะคะ ห้าแปดบวกลบคูณหารนะคะได้ ยี่สิบสองนะคะ สี่ศูนย์นะคะบวกลบคูณหารนะคะได้สิบเก้านะคะตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็น สองหนึ่งนะคะบวกลบคูณหารนะคะก็จะเป็น แปดศูนย์นะคะ เม็ดเดียวนะคะน้องสาวโซ่ให้แปดกับศูนย์นะคะ เมื่อวานนอกใจสี่นะคะปวดตับเลยนอกใจสี่วันนี้ปู่เหยียบให้นะคะวันนี้ปู่เหยียบให้ต้องมาสุดซอยนะวันนี้หลวงปู่ศิลานะคะเหยียบให้ต้องมาสุดซอยนะพี่น้องนะอืม เนาะปู่เนาะ นะคะถ้าได้ขนมไทยอีกรอบหนึ่งนะคะหนูจะไปใส่กรอบเลยนะพี่น้อง จะใส่กรอบเลยนะคะ แปดศูนย์ศูนย์แปดนะคะ แปดสองสองแปด แปดสามสามแปดนะคะ แปดสี่สี่แปด แปดห้าห้าแปดนะคะ แปดหกหกแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปดแล้วก็แปดเก้าเก้าแปดนะคะแปดคู่แปดชุดนะคะ ตัวตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะก็จะเป็น แปดศูนย์ศูนย์แปด แปดห้าห้าแปดนะคะ แปดสามสามแปด แปดหกหกแปดนะคะหนึ่งสองสามสี่อีกคู่หนึ่งนะคะขอเป็น แปดสองนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะพี่ๆวันนี้ต้องสุดซอยนะเรานะคะเพราะปู่เหยียบให้แล้วนะคะ ไม่ได้ขึ้นเวทีนะคะขึ้นเวทีแล้วแนวทางไม่ออกนะพี่น้อง ดูดวงแห่งปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า